และเพชรที่อยู่ตรงหน้าของทุกคนในขณะนี้นั้นก็คืออัญมณีล้ำค่าหายากที่ใครหลายคนหมายปองอยากจะได้มา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ผมเอง ผมเอง ผมอยากได้เอง เริ่มจากการเดินไปเอาเพชร <laughs> นี่มันควรที่จะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดไม่ใช่หรอในการ เคลื่อนที่อะการเดินอะ มันดูยากนะ ใช่ไหม มันดูยาก ตอนลงมาจากเชือก เดี๋ยวนะมันต้องเดินยังไงเนี่ย อาดึบอาดึบ อาขาแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วกระดกขึ้นมาใช้หัว ช่วยค้ำยันเอาไว้ นี่แน่อ่ะแล้วมือช่วยอ่ะยืนได้แล้ว ยืนได้โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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 นะขามันจะต้องยังไงนะมืออ่ะ <laughs> แล้วตูด <laughs> ตูดกระแทกไปแล้วอ่ะช่วยมือใช้มือปั่นใช้เออเดี๋ยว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 ปั่นไปข้างข้างหน้าเออเออเออนี่ข้างหน้าตูดพังหมดแล้ว <laughs> ตูดแตกหมดแล้วเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันเหมือนจะผิดทิศผิดทางต้องใช้ขาช่วยอ่ะกางขาไว้กางขาไว้อ่ะเราก้าวไปแล้วใช้มือใช้มือช่วยเออเออเออปั่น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 เดินสิเว้ยเดินสิมันลงมาจากเชือกยังไงวะสภาพนี้เดี๋ยวนะก้าว ค่อยๆย่อยืด <laughs> กระดึบกระดึบกระดึบเอากระดึบไปกระดึบไปสะพานโค้งนะ อ่ะหัก <laughs> หักมือคนเรามันหักได้เยอะขนาดนี้เอ้ยเฮ้ยอันนี้เหมือนจะได้นะเหมือนจะได้อ๋ออ๋อ โอ้ my god ความไปแล้วทุกคนเดี๋ยวนะเราต้อง ตั้งยืนหยัดขึ้นมาใหม่นะ เดี๋ยวนะ มือแขนจุดนี้อ่าโอเคกันมาก่อน แล้วก็ ย่อยก <laughs> เฮ้ยท่านี้มันก็ไปได้นะหน้าถูไปกับพื้นแล้วนะ เออเดี๋ยวนะอ๋อเดี๋ยวอ๋อ ไม่เอาไม่ใช่ข้างหลังเพชรอยู่ข้างหน้าเออเนี่ยใช้แถนแขนถัดๆไปกันถัดเออท่านี้ได้เว้ยท่านี้ไม่ได้แต่จะผ่านกล่องไปยังไงฮัลโหล ขอยืนหน่อย ค่อยๆดันตัวขึ้นมาอ่ะกระดึบกระดึบ ไอ้ยาเฮ้ยท่านี้มันได้ว่ะทุกคนท่านี้มันได้ เท้าไว้ แล้วก็เออเอ้ยเอ้ยอย่าเกี่ยวไว้ตูดเกี่ยวไว้ขมิบไว้ขมิบไว้ ขมิบไว้ที่กล่อง เอาขาเกี่ยวไว้เออนั่นแหละท่านี้ดูเหมือนจะได้นะ แล้วดูเหมือนจะได้แล้วหรือเปล่า มาเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าหลุดจิกไว้ปลายเท้าจิกไว้จิกไว้อย่าหลุดเด้ออ่ะแขนมา แขนมาแขนมาแล้วงอไว้นะ อย่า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  อ่าต้องรักษา balance balance เข้าไว้ balance เราอ๊ะ โอ๊ยใจเย็นๆนะเราจะลุกจากกล่อง มันยากมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะเกี่ยวไว้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเธอนะแม่อะ มันจะต้องเฮ้ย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 เหมือนจะ เหมือนจะฟุกนะเมื่อกี้เหมือนจะ <laughs> แล้วดูท่าเขาไปก้มโก่งตูดอะไรอยู่ตรงกล่อง ขอร้องเลย นี่ยังแค่จุดแรกนะเนี่ยจุดกล่องนะยังแค่จุดกล่องนะยังผ่านต้องผ่านเลเซอร์กับบันไดข้างหน้าอีกนะยังไงเนี่ย เอ่อตูด ตูดแขนตูดตูดแขนแขน เอ่อเอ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 อ ทีบอ่ะเดี๋ยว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 ไปข้างหน้าไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่ จะเริ่มจะหมดความอดทนแล้วนะ แต่ลงลงมาจากไงเดี๋ยวมันลงมายังไงมันลงมายังไงจากเชือกมันลงมายังไงมันลงมาท่านี้เหรอมันมีชีวิตรอดออกมาถึงที่นี่ได้ยังไง ฮัลโหล ไปค่อยๆกระดึบไปด้วยแขนหนึ่งข้างเกะกะไปหมดเว้ยเฮ้ย เฮ้ย แขนแล้วแตะกล่องได้แล้วทุกคนแขนแล้วแตะกล่องได้แล้วเอ้ยเอ้ยเหมือนจะ เหมือนจะมาแล้วมาแล้วติดขาติดขา ยกหน่อยเออ ยกแล้วเหมือนจะรอดแล้วหรือเปล่า เหมือนจะ อย่าไถก็ไปเป็นพอขอร้องเลยอันเนี้ย อันนี้ขอร้องเลย <laughs> แล้วดู หลังอ่อนจัดจัด ไป ไปอย่าถอยหลังก็พอกว่าจะผ่านมาได้นะ กว่าจะผ่านมาได้อ่า ไป ค่อยๆกระรึบไปเลเซอร์นี่คือยังไงอะ มันจะช็อตเราบ้างหรือว่ามันจะแจ้งเตือนรปภหรือว่ายังไงไหนลองจิ้มจิ้มดูไหม จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม จิ้มยังไงก่อนอะเราจะต้องโกงตูดเพื่อข้ามเลเซอร์ไปนะคะ ไม่ยากไม่ยาก หรือเปล่า ไม่ยากหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนะเราจะต้องมันเป็นเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าความอ่อมน้อมถ่อมตนค่ะจะไปไหนมาไหนเจอเลเซอร์เงี้ยเราจะต้องแบบนอบน้อมโค้งคำนับ <laughs> โจรดีมีมารยาทอ้าวโอ๊ย ชิบแล้วไฟช็อต อ๋อนึกว่ามันจะเรียกรปภมานะโดนเลเซอร์ช็อตเฉยเลย เส้น ไม่ถอยหลังสิเออ เอาใหม่ เราใช้แขนเราใช้แขน <laughs> หมุนเป็นใบพัดเลยไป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 มาสิถึงจะช็อตกี่ทีเราก็จะไม่ย่อท้อเราจะต้องผ่าเอาเอาเอาจะ <laughs> เราผ่านมาได้เฉย ผ่านมาได้เฉย ถ้าเป็นในในในจริงนี่คือตุยไปแล้วนะ โดนช็อตขนาดนี้เสียทีไม่ได้มีชีวิตรอดมาถึงตรงนี้นะทุกคน คำเตือนอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ใช้แขนนี่แหละ เออ ท่านี้ work ท่านี้ work ใบพัดเรือ ใบพัด แขนเออติด ติด ติด เหมือนจะติดนะ มันจะเริ่มใช้ไม่ได้แล้วท่านี้ ใช้ได้เฉพาะทางตรงทางราบเท่านั้นค่ะทุกคน กราบรอบที่ร้าน อ่ะ ด้วยวิธีคานเข่า เอาเข่าขึ้นไปก่อนนะ เอาเออ เฮ้ย เอาไป เออ ยกแขนขึ้น เออ ดี ไปข้างหลังหมดเว้ย มันไม่ไปข้างหน้าเลย เดี๋ยวนะ ยืด แล้วก็จับอันนี้ขึ้น มันควบคุมยากมากๆค่ะทุกคน ตอนนี้คือ จิกเกร็งไปหมดแล้ว อ่า นี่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  แขน อ่ะ ปัดไปข้างหน้า เราต้องพยายามกระดึบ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 กลับไปให้ถึงบันไดก่อนทุกคน จังหวะนี้บันไดอยู่ อ้า อ้า โอ้ ไป เราต้องไปให้ได้ เราต้องไป เราต้อง <laughs> เราเด็กๆห้ามลอกเลียนแบบจัดๆเลย ไป ยกแขนขึ้น ยกขาขึ้น แล้วเราต้องปั่น ปั่น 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 <laughs> แล้วคือพุงกับ เหมือนจะได้แล้วหรือเปล่า ถ้าเอาพุงค้ำบันไดแบบนี้ เหมือนจะได้แต่ก็ไม่เคยจะได้เว้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย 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 หลุดพ้น เราต้องค้ำยันไว้ให้ดีๆ อย่าให้เราตกลงไป ได้อีก ได้อีก โอ้ยติดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วก็ต้องใช้แขน เออ อันนี้นะ แล้วก็ปั่น ปั่น ปั่น เออ หลุดขึ้นมาแล้ว หลุดขึ้นมาแล้ว ไป ท่าสวย ท่าสวย มีกล่อง มีกล่อง ต้องทุบกล่องอีกหรือเปล่า ต้องทุบกล่องอีกหรือเปล่า จังหวะนี้ กี่นาทีแล้วเนี่ย ทุบกล่อง ทุบกล่อง กล่อง ยืดแขนไปสิโฟ้ย โห แล้วมาติดไอ้ขั้นนี้อีกนะ ทุบแขนขึ้นไป ทุบแขน ทุบแขนอะไรล่ะ ยืดแขนขึ้นไป ยืดแขนขึ้นไป ต่ออ้า แตกแล้วค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยสำหรับการขโมยเพชร และอย่าบอกนะว่าต้องเดินกลับ นั่นไง มันไม่จบไม่สิ้น ถามจริง ไป เรารู้เทคนิคแล้วทุกคน ตอนลงนะ มายเชื่อว่ามันจะต้องง่ายกว่าตอนขึ้นนี่ กระดึ๊บไปเลยด้วยขาทั้งสองข้างของเรา เราจะเดินกลับบ้านด้วยขาทั้งสองข้าง อย่างไม่ย่อท้อ แล้วเหมือนว่าแผนนี้มันจะใช้ได้ผล อีเซนเซอร์อีกแล้ว ตี อุ้ย เฮ้ย แล้ว professional จัดจัด professional จัดจัด โอ้โห แล้วไหวโคตรโคตรกลับแล้วครับ อย่าได้มาขโมยอีกนะ ขอร้องเลย ไปฝึกเดินก่อน โอ้ย <laughs> ยี่สิบนาที สิบสี่วินาที นานโคตรโคตร แค่เดินแค่นี้นะ เฮ้ย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ catch you later bye bye.